ณเมืองหลวงแห่งการขับเคลื่อนด้วยไอน้ำ ปีศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ใจกลางย่านที่ประดับประดาด้วยแสงไฟระยิบระยิบของโคมแก๊ส และเสียงฟันเฟืองโลหะที่ดังสะท้อนไปทั่ว ราวกับเสียงหัวใจของเมืองอุตสาหกรรมอันยิ่งใหญ่ นิวโตเกียว คดีฆาตกรรมอันน่าสะพรึงกลัวได้ถูกค้นพบ นักประดิษฐ์อัจฉริยะผู้เป็นที่รักของประชาชน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีของนครแห่งนี้ ท่านเซอร์เรจิ อิวาโน เซอร์เรจิต อิวาโน ถูกพบเป็นศพในห้องทำงานส่วนตัวอันโออาของเขา ห้องนั้นปิดตายจากภายใน ผนังหนา ประตูเหล็กกล้าที่ไม่มีร่องรอยการงัดแย่ และหน้าต่างที่ถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา ราวกับว่าความตายได้บุกเข้ามาโดยไม่มีใครรับรู้ ข่าวคราวดังกล่าวสร้างความตกตะลึงให้กับทุกภาคส่วนของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับการรักษากฎหมาย และความสงบสุขของนิวโตเกียว เนื่องจากไม่มีเบาะแสใด ๆ ที่จะชี้ไปยังตัวคนร้ายได้เลย กรมตำรวจที่นำโดยสารวัตรอาไซ อินสเปกเตอร์อาไซ ผู้คร่ำหวอดในวงการ แต่ก็ยังคงติดกับดักปริศนาของคดีนี้ จึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญสองคน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากมันสมองอันเฉียบคม และวิธีการสืบสวนที่แตกต่างกันสุดขั้ว คนแรกคือไลท์ ยางามิ นักสืบหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยอุดมการณ์และความยุติธรรม เขาเชื่อมั่นในการทำงานอย่างโปร่งใส ยึดมั่นในกฎหมาย และการรวบรวมหลักฐานอย่างเป็นระบบ ไลท์เป็นที่รู้จักในฐานะคิราของกรมตำรวจ เพราะความสามารถของเขาในการปิดคดีที่ซับซ้อนได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยมักจะสามารถคาดการณ์การกระทำของอาชญากรล่วงหน้าได้หลายก้าว เขาเชื่อว่าความดีต้องชนะความชั่วร้ายเสมอ และเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้โลกนี้ดีขึ้น ภายใต้กรอบของกฎหมาย คนที่สองคือเลโลอุช แลมเพอรูช หรือที่รู้จักกันในนาม L ที่ปรึกษาอิสระผู้ลึกลับและชาญฉลาด เขามักปรากฏตัวในที่เกิดเหตุพร้อมกับชุดสีขาวสะอาดตา และท่าทางที่ดูเฉื่อยชา แต่แฝงด้วยสมาธิอันแน่วแน่ เลโลอุชไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ใด ๆ เขามองว่ากฎหมายเป็นเพียงเครื่องมือ และเพื่อบรรลุความยุติธรรมที่แท้จริง เขาพร้อมที่จะก้าวข้ามเส้นแบ่งทางศีลธรรม หรือแม้กระทั่งใช้เล่ห์เหลี่ยมอันแยบยลเพื่อเปิดโผงความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง ทั้งสองถูกเชิญมาอย่างห้องทำงานที่ปิดตายของท่านเซอร์เรจิ โดยมีสารวัตรอาศัยเป็นผู้ประสานงาน บรรยากาศภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายของน้ำมันเครื่อง และคราบเขม่าจากการทำงานของเครื่องจักรที่ซับซ้อน กองกระดาษที่เต็มไปด้วยสมการและแบบร่างงานประดิษฐ์กระจัดกระจายอยู่ทั่วโต๊ะทำงานของท่านเซอร์เรจิ ร่างของท่านเซอร์เรจิถูกพบในท่านั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้ตัวใหญ่ ใบหน้าของเขาซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองไปยังเพดานอย่างว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีบาดแผลภายนอกที่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ คดีนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับท่านสารวัตร เลโลอุชกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆ พลางเดินสำรวจรอบห้องอย่างช้าๆ สายตาของเขากวาดมองทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ ไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยที่อาจถูกมองข้าม ห้องปิดตายจากภายใน เป็นเทคนิคคลาสสิกที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้เสมอ ไลท์ซึ่งยืนสังเกตการอยู่เงียบๆ ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้ร่างของท่านเซอร์เรจิ เขาใช้ถุงมือพิเศษตรวจสอบบริเวณรอบๆศพอย่างระมัดระวัง จากสภาพศพไม่น่าจะเป็นการฆ่าโดยตรงครับ อาจจะเป็นพิษหรือบางอย่างที่ส่งผลต่อระบบประสาทอย่างรวดเร็ว ไลท์พึมพำกับตัวเอง ถูกต้องครับคุณยางามิ เลโลอุชหันมามองไลท์ใบหน้าภายใต้เงาของผมสีดำขลับนั้นยากจะคาดเดา แต่คำถามคือ ใครและทำไม ในห้องที่ไม่มีใครเข้าออกได้ การสืบสวนได้เริ่มขึ้น ไลท์เริ่มจากการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับท่านเซอร์เรจิ ประวัติการทำงาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และศัตรูที่อาจมี เขาพยายามประติดประต่อเรื่องราวผ่านหลักฐานทางกายภาพและคำให้การของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่เลโลอุสกลับเลือกที่จะเดินเกมในอีกรูปแบบหนึ่ง เขาเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับปริศนาต่างๆ ที่ท่านเซอร์เรจิทิ้งไว้เบื้องหลัง ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับวิธีการตายของเขา ท่านเซอร์เรจิเคยทำงานประดิษฐ์ชิ้นสำคัญที่ชื่อว่าออโรราครับ ไลท์กล่าวในระหว่างการประชุมกับสารวัตรอาไซ เป็นกลไกที่สามารถปลดปล่อยพลังงานบริสุทธิ์ออกมาได้ แต่ไม่มีใครทราบรายละเอียดแน่นอนว่ามันทำงานอย่างไร และมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร น่าสนใจ เลโลอุชพึมพำพลางถือแก้วชาร้อนๆไว้ในมือ ผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับออโรรามาบ้าง ว่ามันอาจมีคุณสมบัติที่น่าเหลือเชื่อเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้มีคนต้องการกำจัดท่านเซอร์เรจิ การสืบสวนดำเนินไปท่ามกลางการแข่งขัน และแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น ไลท์ค้นพบว่ามีบุคคลหลายคนที่มีแรงจูงใจในการสังหารท่านเซอร์เรจิ ทั้งจากคู่แข่งทางธุรกิจ นักการเมืองที่ไม่พอใจการปฏิรูปของเขา และแม้กระทั่งสมาชิกในครอบครัวที่อาจมีความขัดแย้งเรื่องมรดก แต่ทุกเบาะแสที่ไลท์ค้น กลับนำไปสู่ข้อสรุปว่าฆาตกรต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องกลไกและผังอาคารเป็นอย่างดี ในขณะเดียวกัน เลโลอุชได้ค้นพบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ของท่านเซอร์เรจิ ซึ่งเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ซับซ้อน และสมการประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นรหัส เขาเชื่อว่ารหัสเหล่านั้นคือเบาะแสสำคัญที่ท่านเซอร์เรจิทิ้งไว้ และได้ใช้ความสามารถในการถอดรหัสอันเหนือชั้น ไขปริศนานั้นออกมา สมการเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับกลไกหรือพลังงานครับ เลโลอุชกล่าวอย่างมีน้ำเสียง ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่บนโซฟาในสำนักงานตำรวจ มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ไลท์ขมวดคิ้ว จิตวิญญาณ คุณหมายความว่าอย่างไร ท่านเซอร์เรจิไม่ได้ถูกฆาตกรรมครับ เลโลอุชกล่าวพลางวางสมุดบันทึกเล่มนั้นลงบนโต๊ะ เขาตัดสินใจที่จะยุติชีวิตของตัวเอง คำพูดของเลโลอุชทำให้ไลท์ถึงกับชะงัก เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เลโลอุชกล่าว และเริ่มมองว่าเลโลอุชกำลังพยายามเบี่ยงเบนประเด็น ไลท์เชื่อมั่นในหลักฐานที่เขาค้นพบ ว่านี่คือคดีฆาตกรรมที่ต้องมีผู้กระทำผิด เป็นไปไม่ได้ครับ ไลท์ยืนกราน ทุกอย่างชี้ไปที่ว่ามีใครบางคนเข้ามาในห้องนี้ แล้วลงมือสังหารท่านเซอร์เรจิ แต่ถ้าคนที่ลงมือสังหารไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นตัวท่านเซอร์เรจิเองล่ะครับ เลโลอุชถามกลับ สายตาของเขาสบเข้ากับไลท์อย่างท้าทาย เขาค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับออโรราซึ่งเป็นมากกว่าแค่เครื่องจักร แต่เป็นสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับอีกโลกหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการเดินทางข้ามมิติ เลโลอุชอธิบายต่อว่า ท่านเซอร์เรจิได้ค้นพบวิธีที่จะส่งจิตสำนึกของตัวเองไปยังอีกมิติหนึ่ง ผ่านกลไกของออโรรา ซึ่งมีผลข้างเคียงที่น่ากลัวคือ ร่างกายทางกายภาพของเขาจะสลายไปเมื่อจิตสำนึกถูกส่งออกไปอย่างสมบูรณ์ เขาสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องจักรนี้ได้จากภายในห้องที่ปิดตาย และได้เลือกที่จะทำเช่นนั้น เพื่อค้นหาคำตอบที่เขาต้องการ แต่นั่นก็ยังเป็นเพียงทฤษฎีของคุณ ไลท์ไม่ยอมรับ ไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่พิสูจน์ได้ว่าท่านเซอร์เรจิทำแบบนั้นจริง ๆ หลักฐานอยู่ที่นี่ครับ เลโลอุสหยิบกระดาษที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่เขาถอดรหัสออกมา นี่คือบันทึกสุดท้ายของท่านเซอร์เรจิ เขาเขียนถึงความปรารถนาที่จะเป็นอิสระจากพันธนาการทางกายภาพ และออกเดินทางสู่ดินแดนแห่งความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด ไลท์ใช้เวลาพิจารณาหลักฐานเหล่านั้นอย่างละเอียด และเมื่อเขาได้อ่านบันทึกสุดท้ายของท่านเซอร์เรจิอย่างถ่องแท้ เขาก็เริ่มตระหนักถึงความจริงที่น่าเหลือเชื่อ การสืบสวนครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการล่าฆาตกร แต่เป็นเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์คนหนึ่ง เลือกที่จะเผชิญหน้ากับจักรวาลด้วยตัวของเขาเอง แต่คุณก็ยังสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยม หรือสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาได้นี่ครับ ไลท์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความเคลือบแคลงใจ เลโลอุชส่ายหัวเบาๆ ผมไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นครับ เพราะผมเชื่อในความจริงเสมอ ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม คุณยางามิ ผมเชื่อว่าคุณก็เป็นเช่นนั้น และนั่นคือเหตุผลที่เราสองคนถึงได้ถูกเลือกให้มาไขคดีนี้ ในที่สุดไลท์ก็ต้องยอมรับความจริงที่เลโลอุชนำเสนอ แม้ว่ามันจะขัดกับหลักการสืบสวนแบบแผนที่เขายึดถือมาตลอดกาล คดีฆาตกรรมปิดตายของท่านเซอร์เรจิ อิวาโน กลายเป็นคดีที่ไม่มีฆาตกรในความหมายทั่วไป แต่เป็นเรื่องราวของนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เลือกที่จะก้าวข้ามเขตจำกัดของมนุษย์ไปสู่อีกระดับหนึ่ง ไลท์ ยางามิได้เรียนรู้ว่าโลกแห่งความจริงนั้นซับซ้อนกว่าที่เขาเคยคิดไว้มาก บางครั้งความยุติธรรมที่เขาตามหาก็อาจไม่ได้มาในรูปแบบที่เขาคาดหวัง เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า อุดมการณ์อันแข็งแกร่งของเขาถูกต้องเสมอไปหรือไม่ หรือบางทีการเข้าใจและยอมรับความแตกต่าง ก็เป็นส่วนหนึ่งของความยุติธรรมที่แท้จริง ส่วนเลเลอุช แลมเพอรูช เขาก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของไลท์และความเชื่อมั่นในความถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาอาจจะหลงลืมไปในเส้นทางการแสวงหาความจริงอันไร้ขอบเขตของเขา การเผชิญหน้ากับไลท์ครั้งนี้ทำให้เขาทบทวนวิธีการของตัวเอง และตระหนักว่าแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมิด ก็ยังมีแสงสว่างแห่งอุดมการณ์ที่คอยนำทางอยู่เสมอ เมื่อทั้งสองเดินออกจากห้องทำงานที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาอันน่าสะพรึงกลัว สายตาของเขาประสานกันอีกครั้ง เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่า แม้จะมีวิธีการที่แตกต่างกัน แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันยิ่งใหญ่ ทั้งสองอัจฉริยะก็สามารถร่วมมือกันเพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ได้ และบทสรุปของคดีนี้ก็ไม่ได้มีเพียงผู้ชนะหรือผู้แพ้ แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ส่งผลต่อมุมมองต่อโลกและต่อตนเองตลอดไป